สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม อยู่กับทีมงานน้องฟิล์มนะครับ บรรยากาศในช่วงเช้าก่อนการเริ่มงาน ฝั่งนี้ก็มีการเป่ากงเป่ากองกันแล้วครับ ตรวจรถเช็ครถเสร็จสรรพเรียบร้อย ฝั่งนู้นมีการเปลี่ยนฟันรถแมคโครครับ เปลี่ยนฟันเปลี่ยนปีกข้างโกเบ SK 135 อยู่ที่บ้านกระทุ่มนะครับตำบลบึงบัวอำเภอชมบุรีจังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยแล้วป่ะกำลังขันน็อต
ขาดซะละ
เอามันขาดรถ
อยากขาดนะ
เจ้าคันขาดได้นี่กินตือไปเลยนี่
ไม่ว่าอยู่ดิ
ตามอายุการใช้งานครับ กินดินทรายเยอะ นี่ของเดิมครับ ถ้าเทียบกับฟันหนูก็เพิ่งจะงอก ตัวนี้ประเภทเขี้ยวลากดินแล้วครับ <laughs> คนขันน็อตเขี้ยวลากดินแล้ว <laughs> นี่
มันไม่คันมันข้ามไหนจะเขียว
ปีกข้างใหม่ฟันใหม่ เหลือเหงือกนะเหงือกยังไม่เปลี่ยนนะครับ หน้าฟันนี่น่าจะหมดชุดนี้ก่อน เหงือกถึงจะได้เปลี่ยน เป็นไงเรียบร้อยเป็นไงต่อมาเนี่ย
กินข้าวทำงาน
เหลือแต่ขี้ออกเด้อที่เขา
ฮะ
เหลือแต่ขี้ออก
เดี๋ยว
เขากำลังกินเขาเนาะ
ทีมงานก็บางส่วนนะครับ ไปนอนที่บ้าน บางส่วนไปนอนรีสอร์ทบางส่วนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนขับแมคโครไปนอนใส่เมื่อคืน นอนบ้านเนาะนอนบ้านครับเฒ่าแก่นอนรีสอร์ทให้นอนบ้าน นอนบ้านเจ้
บ่ตีเลยฟันดีครับ
ไปแล้ว เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ นายช่างก็ ด่วนมาจากบ้านไหนนะ สักคุดสิ
ตาพุดครับ
ด่วนมาจากสักคุดนะครับ
ช่างประจำรถ
ก็คือไปเคมหน้างานเลย
จ้างประจำรถ
สร้างประจำทีมงานของฟิล์มเลยแม่นบ่ ปกติจะมาจากคน
มาคนเดียวครับ
คนเดียว
สมือเขาดังแล้วก็หากินผู้เดียวมาหลายคนเลย
โอ้แสดงว่าแตะกอนนั้นไปหลายคนสิ พอเห็นไอ้เจ้าเล่าบอกสรรพคุณเจ้าอยู่ ว่า ขันออกเศร้านี่ก็สิ งานเดินเร็วขันออกสายนี่ก็สิช้าแน่ ขันออกค่ำนี่บ่ได้เฮ็ดงานเลยแม่นบ่
แม่น
นี่กับข้าวครับ โอ้ถุงใหญ่เลยลาบหมู อันนี้ แกงฟักทองใส่ไก่หรือแกงไก่ใส่ฟักทอง ก็จะเป็นข้าวเหนียวครับลูกอีสาน ที่ขาดไม่ได้ครับผม ก็คือน้ำที่สกัดมาจากรวงข้าวแล้ว น้ำปลาผงชูรสนะครับไม่มีไม่เป็นไรแต่ไอ้น้ำใสๆนี่ไม่ได้ครับต้องมี ฝั่งนี้ทำอะไรเอ่ย ล็อกเหลืองเห็นอย่างนี้ล็อกเหลือง ฮะ ฝั่งนี้ทำอะไรครับ
ปากนกแก้วว่า
ฝากนกแก้ว ไปเลี้ยงนกแก้วไว้แต่เหิงครับ มีจักตัวครับนกแก้วครับ ฮะ มีนกขุนทองบ่ <laughs> ตัวนี้ครับ อาการที่ มันไม่ล็อกท้าย ก็จะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันครับ โอ้ ยกหม้อมาเลยกับข้าว มื้อเช้า นี่ก็จะเป็น แกงปลาย่างนะครับนี่
ออกไปยังรถเนี่ย
แกงปลาย่าง
เดี๋ยวหมกปลา
หมกปลากะมีติ
บอกให้เอาไปบ่เอาไปได้มื้อนั้นว่าปลากลางลูกน้องเพิ่น
ผู้ใด
โดทั้งปลาคอ
ไอ้เย้านะ
ลูกน้องซุปเปอร์คอ
อ๋อ เจ้าคือบ่บอกไอ้รัก <laughs> บอกผิดคนแล้วเจ้า
เหตุการณ์งาน
เอาละครับไหนหน้าหาข้าวหาปลาให้กิน
เสวยพยาค่ะ
กินน้ำที่สกัดแล้วก็ กินเม็ดมันครับ
สติ มามามา
พอกินแล้ว
ที่ว่าเถอะ
กินมาแต่บ้านหมดแล้ว
เขาไปสาวนั่น
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ
ตัวนั้นแล้วใครมาเทไว้นี่
ไปเที่ยวไปกับกิโล
ไอ้รักเจ้ากินไป
กินแรก
เดี๋ยว กินกับลูกกับเมียแม่นบ่
เนี่ย
เมียหน่อยให้เมียใหญ่
เนี่ยคนที่สอง
มีคนที่สองอีก
คุณบ่าตาบอดตัวนี้
<laughs>
เอา
โดนอีกแล้ว
เอากินได้หมดกินได้เป็น
คือ
เหลือไปข้าง
ทีมงาน
แม่ง
น้องฟิล์มถ้ามาอยู่บ้านนี้ก็จะเป็นแบบ ไม้เบื่อไม้เมากันนะในหน้ากับหกล้อนะครับ
มื้อนี้นะ เห็นว่าแซงจริงไงสีน้ำเงิน
เอา
นี่ท้ายเบิ่งงานเพราะว่ามื้อนี้ใส่หมวกสีน้ำเงิน
เอารถดำตุกกันเลย
โอ้ยอยากได้อยู่ดิ
เอาบ่
เราไปแนมเห็นยังไหนเอาหนึ่งเพิ่นแต่งตัวเป็นทีมนี่เพิ่นเห็นกางเกง
เอาบ่เอาบ่
เมื่อวานใส่หมวกสีหยัง
ในเจ้านี่เพิ่น
ว่ามันใส่หมวกสีหยัง
จักแล้ว
สีแดงเกงในสีแดงมื้อนี้ใส่หมวกสีน้ำเงินเกงในสีน้ำเงิน
สีแดง เอาอีดีน่ะ
เอารถของรถ กันเลยนะ เอาไม่แท้นี่กูกล้าเดิมพันนี่เอาบ่
อย่าเปิดดิเบิ่ง
กูซื้อสดเนี่ยมึงซื้อเงินเส้นเงินดาวกับสร้างมึงตอนนี้เอาบ่
สงสารมันเบิดมือแล้ว
เอาบ่เอาเลยใบมาโอนกันเลยนี่
เดี๋ยวเบิ่งกันแม่
ว่าสิท้ายถึงกันท้ายผิดมาติ
แค่คิดก็ผิดแล้วคนคนนี้ ไม่เคยมองอย่างเป็น คนจริงไม่ใช่เอง ไม่ มาแม่
อ้าวกินข้าวครับกินข้าว
สารนี่ล่ะ เบื่อลุงกินเขาเจ้าเลย จงไว้ยังนี่กูบอกถวยมาตัก
สามหนุ่ม นะครับ
มาเข้ามา เจ้าเลยเนาะ
ลุยก่อนเลยสามหนุ่มรูปรอ
โอ้ หมกปลา
โยนโยนรถเขาบ่ติด
สูตรคุณแม่สอนไว้อีหยัง
รถเขาบ่ติด
เรื่องของรถตัวแล้วมันรถเฮา
เอามันดันไปหนามาได้คู่ไป
โอ้บ่ได้
เป็นหยังก่อน อ้าวนั่นพ่อพินหูเจ้าแล้วเจ้าเล่นกันขึ้นได้บัดนี้ <laughs> รถเจ้าสตาร์ทบ่ติด
แบตเบิด
เอา
คนมีบาป
เป้ากองมันแบตเบิดเหรอ
โอ้
นั่นคือทึมมาดีๆอยู่
เออขี่มาดี
บัดอยู่ไปอยู่บ้านเฮ็ดจังไดคั่น
แบตสตาร์ทมากเลย
ก็ปกติ
เออ
บ่แม่นขั้วหลวมบ่
เนี่ย เขา โอ้ใจแล้วเนาะเห็นหน้าตาจริงเดียดเนาะเห็นแนมแต่หน้าสร้างรถไว้สร้างอุตส่าห์
แบตเสื่อมแบตเสื่อม
ไม่
เอาไปทางไปจอดอยู่บ้านเบิดขึ้นนี่สตาร์ทมาได้ ขี่มาจอดดับเครื่อง
มันมาตาม
สิสตาร์ทเครื่องเติมน้ำมันอีกนี่สตาร์ทบ่ติด
แบตเบิดเป้ากองมันแบตเสื่อม
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
เดี๋ยวไปมัน
บ่แม่นเป็นคือรถข่อยบ่สายทั้งใน สายทองแดงทั้งในเป็นสนิมเบิด
แบตเบิด มันสตาร์ทมันแตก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 แบต
เด้
ทุกไปยัง
โอ้เบิดดีๆตัวนี้
ตัวนี้เกือบ2 โลตัวนี้
เป็นไดแซ่บบ่ ช่างแซ่บบ่ช่างเจ้าซื้อหยังก่อน ช่างหยังก่อนเฮ้ยเจ้า
จังนัดสวิต
ช่างนัด
นัดสวิต
เซอร์วิส24 ชั่วโมงบ่
24
24 ชั่วโมง
ออกนอกสถานที่สมอง
ออกเช้าได้งาน ออกสายบ่ค่อยปานใดออกแรงบ่ได้เฮ็ดงาน สโลแกนเพิ่น
เราสอนมาจะขั้นหมอนี่
เราไม่เก่ง
ถือสอนมาสองคันก็นี่ดี
สอนพิเศษมากเลย
ตอนนี้ก็รอนะครับ เติมพลังก่อน เติมพลังเสร็จแล้วก็ลุย เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันนะครับ ช่วงลุยงาน กับทีมงานน้องฟิล์ม แต่ว่าพักนี้ไม่เห็นน้องฟิล์มเลยครับ เห็นแต่น้องบีมครับ นี่น้องบีม อ้าวสุบซิบเป็นหยังกันครับ ฮะ
เรื่องเด็ดมันรอบ
เดี๋ยว
ทีมรักมันได้บ่เมื่อคืน
เดี๋ยวได้บ่
ได้ยังอีก
เอาจักแล้ว
ได้ก็บาท ไปกูก็กินเลย
เอาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ